อ้าวโอเคไม่มี battle นะครับผมไปต่อกันเลยแล้วจะหยุดมันยังไงฟะ คือ ในสุดก็ได้แค่ตรงนี้เหรอเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดผมหายไปตรงนี้แล้วก็ จะกลายเป็นคนที่อ่อนหัดที่แท้จริง นึกเอาสู้ๆโชตะนายสู้ไหวไหมเฟนกุสแผลนั้นมันสาหัสนะถอยไปก่อน ไม่หรอกครับไม่เป็นอะไร สมแล้วที่มันเป็นเสาเทพมาร ผมที่เป็นคนที่อ่อนหัดอยู่เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของตายอยู่แล้ว แต่ว่า ครั้งนี้ประสบการณ์ของผมเนี่ยชนะ การฝึกฝนที่อากาด้าเนี่ยทำให้ผมยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อีกหน่อยนึง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีเวลามาก อีกแค่นิดเดียว ขอคุยกับเชราซาร์ แต่ว่าร่างวิญญาณเนี่ยแล้วก็ ลาพิวได้อย่างเนี้ยที่เพื่อจะหยุดมันเนี่ยถึงจะทำอะไรกับเธอคนนั้นไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ข้อหนึ่งน่าจะมีความคิดอะไรสักอย่างอยู่ ข้อสองไม่ต้องเป็นห่วงไป ฝ่ายให้เขาจัดการด้วยกัน นายทำอะไรหนูโชตะเอ๋ย นักรบผู้อ่อนเยาว์ที่มีบาดแผลเอ๋ย คนที่ทำหน้าที่ผิดบทบาทในเรื่องเล่า นักรบผู้อ่อนหัดที่ไร้พลัง หยุดไม่ได้แล้วมันหยุดไม่ได้หรอก ถึงแม้จะมอบความตายให้ฉันที่ตรงนี้ก็ตาม ด้วยมือของคุณเนี่ยถึงจะฆ่าฉันทิ้งก็ตาม ลาพิวได้เนี่ยก็จะไม่หายไป ไม่หรอกครับ ที่ผมเนี่ยจะทำให้หายไปเนี่ย คือความกลัวต่อความตายของคุณต่างหากล่ะเชฮาราซาร์ ฮะ คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ผู้แข็งแกร่ง ถึงแม้ได้รับความช่วยเหลือจากเสาเทพมารก็ตาม แต่ว่า วางแผนเรื่องราวเช่นนี้ จะทำมันและทำให้มันเกิดขึ้น พวกผมที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยไม่ได้รู้สึกตัวเลย คุณเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้แข็งแกร่งจริงๆไม่ใช่แค่คุณนะ แต่เหล่าผู้หญิงที่อยู่ที่อากาได้อย่างเนี้ยทุกคนก็เข้มแข็ง ทั้งดายู ทั้งบูเซ็กเทียน ทั้งเพเดชิเลีย เหล่าโจรสลัดหญิงของอีสเหล่าประชากรแห่งปราสาทไร้ลาตี เหล่าอมาซอนนิสของเอลโดราโด แต่คนเนี่ยการใช้ชีวิตถึงจะแตกต่างในหลายๆความหมายแต่ก็เข้มแข็ง นั่นน่ะทำให้ผมรู้สึกตัวได้ถึงความอ่อนหัดในตัวเอง มาคิดว่าผู้หญิงเนี่ย ควรจะปล่อยไปทำงานบ้านไป ไม่ใช่คู่มือที่จะสามารถหันดาบใส่ได้ ความคิดอันอ่อนหัดของผมที่คิดเช่นนั้น แล้วทำไมเหรอคะ พอรู้ว่าผู้หญิงเข้มแข็งเนี่ย ก็สามารถลงมือใส่ผู้หญิงได้ งั้นเหรอคะ ก็บอกแล้วไง ถึงจะฆ่าฉันไปเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เปล่าเลย ที่สำคัญเนี่ย มันคือ การที่รู้สึกตัวว่าผมตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย จะรู้สึกตัว การที่ได้พบผู้หญิงผู้แข็งแกร่ง ได้เห็น ได้คุย ได้ต่อสู้ ถึงแม้จะแบบเลือนลางมาก แต่ผมก็มีชื่อที่สามารถจำได้ ราชินีแห่งการต่อสู้แห่งโคโนสเมฟ ร่างแยกแห่งการต่อสู้ ราชินีแห่งประเทศ แห่งเงา ซึกาซาฮะ นักรบหญิงที่สามารถต่อกรกับหมาคลั่งได้ ออยเฟ ผู้หญิงที่ต่อต้านชะตากรรมแห่งภัยพิบัติ เดโดรา มารดาที่มอบทุกอย่างเพื่อให้ลูกของตัวเองเนี่ยสามารถเป็นกษัตริย์ได้ เนสซ่า นั่นน่ะ คือเหล่าผู้คนที่ผมจะได้พบหลังจากนี้ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย น่าจะได้พบกับเหล่าผู้หญิงที่เข้มแข็งประมาณนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถึงรู้สึกตัว การมีอยู่ของชายและหญิง พูดเรื่องอะไรของคุณนะคะ เรื่องในอดีตของคุณเนี่ย ฉันไม่ได้สนใจเลย มันมีความหมายครับ การที่จะหยุดคุณได้เนี่ย เริ่มต้นต้องเล่าเรื่องตัวของผมเองก่อน ตัวของผมที่เต็มไปด้วยความโลภ โลภเกินไป เธอเนี่ยมันแค่บ้าออกกำลังกายที่จริงจังเกินไปไม่ใช่หรอ โลภเกินไปในฐานะราชานะครับ ต้องการทุกอย่างก็เลยจำเป็นต้องฝึกฝน นั่นน่ะเป็นการแสดงออกของความโลภและความไม่สบายใจ ทั้งความโลภที่มหาศาลก็เหมือนกัน มาชูซัง จำได้หรือเปล่าครับ คุณเนี่ยเคยพูดไว้ก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคนนั้นยังเป็นคนนั้นอยู่แล้วก็ ในที่สุดก็ต้องไปถึงจุดนั้น มันเป็นอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ นั่นสินะคะ อาจจะพูดไว้ก็ได้ มันก็อย่างนั้นแหละครับ การที่ผมสามารถรู้สึกตัวได้ถึงความเข้มแข็งของผู้หญิงเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยในที่สุดก็ต้องรู้ การเดินทางในอากาศได้อย่างเนี้ย มันก็แค่เป็นประสบการณ์เสริมเฉยๆ มันก็มีคนที่ชอบการแย่งชิง มันก็มีคนที่ชอบการผูกมัด มันก็มีคนที่แค่ทำตามเจ้านาย และก็ไม่ว่าใครเนี่ยก็มีชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของเขาเอง มีทั้งข้อดีข้อเสีย ผมเนี่ยก็เป็นคนคิดง่ายๆ ก็แค่อยากจะทำการแก้ไขความวุ่นวายนั้น แล้วก็คิดว่าจะมีประเทศแบบไหน ที่สามารถทำให้ใครก็ตามเนี่ยสามารถเข้าใจได้ ผมเนี่ยมันก็โลภมากครับ ไม่สามารถอดทนกับความจริงที่ว่ามันต้องมีคนที่โชคร้ายอยู่ เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรียนรู้ความมีอยู่ของอากาตาแห่งนี้ ก็คิด คิด แล้วก็คิดต่อๆมา และในสุดท้ายก็รู้สึกตัวว่า ว่าแล้ว อะไรหรอ อย่า <laughs> หัวเราะเฉย การที่เป็นกษัตริย์เนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย พูดอย่างเต็มปากเต็มคำ ฮะ เมื่อกี้พูดอะไรดีๆอยู่ไม่ใช่หรอคุณน่ะ โธ่ก็มันเป็นเรื่องที่ดีนี่ครับ ไอ้เรื่องเนี้ยฟังดีๆนะครับผม เอาเป็นว่าจากผลลัพธ์เนี่ย รู้สึกตัวตอนที่ตื่นเช้าขึ้นมา ผมเนี่ยยังไม่เพียงพอ ถ้าเกิดจะให้พูดไปแล้วก็ผมเนี่ยมันไม่ใช่ภาชนะของราชา ทุกคนใจดีเนี่ยก็เลยไม่ได้พูดออกมาก็จริง แต่ผมตอนเนี้ยเข้าใจดี ข้อหนึ่ง ข้อสองพยายามทำหน้าตาจริงจังแล้วก็จ้องต่อไปเงียบๆจ้ะ ผมเนี่ยไม่ได้กลายเป็นราชา ถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็ ถึงจะกลายเป็นก็เถอะแต่ก็โดนไล่ทันที ในตำนานแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นอย่างนั้นน่ะ เธอเนี่ยได้มอบตำแหน่งของราชาให้กับลูกของเมียน้อย โดยให้ระยะเวลาในการสัญญา1 ปี แต่ว่าพอผ่าน1 ปีไป ประชากรก็ยังต้องการให้ลูกของเมียน้อยนั้นน่ะคอยปกครองแผ่นดินต่อไป เธอก็เลยถอยตัวออกมาแล้วก็กลายเป็นนักรบ เรื่องราวไม่ได้กล่าวไว้เช่นนั้น <laughs> ว่าแล้ว มันต้องกลายเป็นอย่างนั้นสินะ ผมในตอนนั้นน่ะคงรู้สึกตัวดี ที่ตัวเราเนี่ย มันไม่ใช่ ภาชนะของราชา มีความโลภมากเกินไป แต่ก็ตามหาความโลภในตำแหน่งของราชานั้น แต่ได้เพียงแค่ตอบรับความโลภของตัวเองในฐานะผู้ชายคนเดียวเท่านั้น หรือก็คือตัวเองเนี่ย เป็นผู้ชายที่สามารถให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองชอบได้เท่านั้น สิ่งที่ตัวเองชอบ แน่นอนสิครับ มันก็คงจะกลายเป็นคำตอบนี้ การต่อสู้และผู้หญิง รุ่นพี่คะรุ่นพี่คะ รู้สึกเริ่มกลับกลายเป็นเฟนกุสซังปกติแล้วค่ะ ข้อหนึ่งเข้าใจดีแล้วมาชู เงียบๆก่อน ตรงนี้อยู่เงียบๆไว้ เขาเราพูดดีอยู่ แล้วก็เรื่องเล่าเมื่อสักครู่นี้ ลำดับเนี่ยมันตรงกันข้ามกัน ผมเนี่ยมอบตำแหน่งราชาให้กับคอนโฮเวลเนี่ย เพื่อที่จะให้เนสซ่าเนี่ยกลายเป็นเมียน้อยของผม หรือก็คือผมเนี่ยขายตำแหน่งของราชาเนี่ยเพื่อที่จะเอาร่างกายของผู้หญิงมา ถึงจะเป็นเรื่องของตัวเองก็เถิด แต่มัน เละชั่วช้ามาก ก็บอกว่าพูดเรื่องอะไรกันนะคะ เรื่องที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันแบบเละเทะไปหมดเลย เอ๊ะก็ผมเนี่ยไม่ใช่คนเล่าเรื่องแต่ว่าเป็นนักรบ ก็อยากจะให้เข้าใจในส่วนนั้นแต่ว่า ช่วยไม่ได้นะเข้าเรื่องเลยแล้วกันเอาเป็นว่าผมเนี่ยรู้จักความแข็งแกร่งของผู้หญิงแล้ว นั่นน่ะ น่าจะเป็นคู่มือที่ต้องอยู่ในระดับเดียวกันตลอดชีวิตในหลายๆความหมายเนี่ยก็เหมือนกับเป็นคู่แข่ง แล้วคุณจะเอายังไงล่ะเชลาซาร์ หมายความว่ายังไงคะ จะขอถามเรื่องของอากาตาแต่เดิมนะ ท่านเนี่ยได้สร้างโลกนั้นโดยที่มีผู้หญิงเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า นั่นมันเพื่ออะไรหรอครับ ก็บอกแล้วไม่ใช่หรอคะ นั่นน่ะเป็นใจกลางของความต้องการของโคลัมบัส จริงเหรอครับ สิ่งที่ผู้ชายคนนั้นต้องการเนี่ยคือการหากำไรจากทาส ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้องเป็นผู้หญิงเลย การที่พอใจกับที่โลกนี้มีแต่ผู้หญิงเนี่ย มันก็เป็นแค่ผลลัพธ์เฉยๆในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าแล้วก็เขาคงยินดีในการทำอยู่เหมือนเดิม ถ้าเพื่อความต้องการของผู้ชายคนนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโลกที่มีราชินีในการควบคุมจะเป็นโลกที่ผู้ชายคอยควบคุมก็ได้ แต่ว่าคุณเนี่ยได้สร้างให้โลกนั้นน่ะมีผู้หญิงในตำแหน่งที่สูงกว่า นั่นน่ะคือความต้องการของตัวคุณเอง ทำไมถึงสร้างขึ้นมาเช่นนั้น นั่นน่ะ ตัวเองก็ไม่เข้าใจ อาจจะไม่ตั้งใจสินะอย่างนี้เอง ที่ผมคิดเนี่ย นั่นน่ะเพราะคุณเนี่ย กลัวตัวตนของผู้ชาย ที่อาจจะนำพาความตายมา ก็เลยอยากจะควบคุม อยากจะเลี้ยงมัน ก็เลยอธิษฐานให้เป็นเช่นนั้น จากที่ฟังจากเรื่องเล่าที่ผ่านมาเนี่ย คนที่ทำให้แบบสิ่งนั้นอยู่ในหัวใจของคุณเนี่ย น่าจะเป็นเพราะความผิดของกษัตริย์คนนั้น เป็นผู้ชายที่บาปจริงๆเป็นผู้ชายที่ไร้ความสามารถ เป็นคนที่สอบตกในฐานะกษัตริย์ในอีกความหมายของผม ถึงเป็นอย่างนั้นแล้วจะทำไมล่ะคะ ก็เพราะอย่างนั้นน่ะผมเลยต้องออกเสียงใหญ่เพื่อบอกคุณยังไงล่ะนั่นน่ะมันไม่ใช่ เฟกุสแม็กลอยที่ตั้งเป้าที่จะเป็นราชาที่ดี โดนเฟกุสแม็กลอย ที่รู้ความมีอยู่ของชายและหญิง มันเชื่อมต่อกัน ถ้าเป็นตอนนี้แล้วก็ ผมในตอนนี้แหละที่สามารถรู้สึกตัวได้ จำเป็นต้องพูดออกมาให้ชัดเจน ความจริงที่ผมสามารถจับมาได้ อึก ข้อหนึ่งสัจธรรมของเซลดิกงั้นเหรอ ข้อสอง ขอร้องล่ะขออะไรสักอย่างที่มีเหตุมีผลด้วยนะขออะไรไม่แปลกๆนะเอง ขอสวยๆนะเอง ถ้ามีชายและหญิงแล้วก็ เด็กจะเกิดขึ้นมา ฮะ ฮะ ผิวปากจ้ะ มันเป็นผลลัพธ์ที่ตรงไปตรงมาเนอะ ควรจะตกใจไม่สิเป็นสัจธรรมที่ไม่ควรตกใจเลยต้องการจะเจออะไรกันแน่เองเนี่ย พูดอะไรที่แบบชัดเจนออกมาคะ ใช่แล้วเป็นเรื่องที่ชัดเจนครับ แต่ว่าคุณเนี่ยไม่ได้เข้าใจสิ่งนั้น นำพาความตาย แน่นอนมันก็น่าจะมีอย่างนั้นบ้าง แต่ว่าจะมาสนใจสิ่งนั้นตลอดเนี่ยมันก็บ้าไปแล้ว ชายและหญิงเนี่ย มีหน้าที่ที่สำคัญกว่า แทนที่จะมาคิดเรื่องความตายเรื่องโดนฆ่าเนี่ยควรจะคิดเรื่องที่สำคัญมากกว่านั้น ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยค่ะตัวก็ไม่เข้าใจ และก็ การที่ฉันจะคิดความตายเป็นยังไงการที่ฉันคิดว่าผู้ชายจะเป็นยังไงเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่เหรอ ถึงแม้จะดึงความกลัวของความตายจากฉันไปได้แล้วก็ลาพิวได้เนี่ยก็จะไม่หยุดลงไม่มีทาง เรื่องนั้นน่ะ ใช่แล้วลาพิวด้าไม่หยุดลง มันจะเดินหน้าไปสู่ การทำลายล้างแห่งมายา ฮะ เอาไม่ใช่เฟนิกซ์เดียมไปแล้วเหรอหรือตัวอะไรตัวใหม่ผมมาอีก และ ดู ตัวบ้าอะไรวะ ป๊าดลูเลอร์เหรอ ตัวไม่มีอ๋อมี Avenger นี่โอเคโอเคเดี๋ยวจัดทีมแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมก็จะตัวเป็นรูเลอร์เพราะฉะนั้นก็ดึงโจรดำของเพื่อนมาใช้แล้วกันโดย Avenger ผมมีแค่ตัวเดียว โอเคลุยกันเลย ทีมจัดเต็มมากไม่สนโบนัสแล้วเรา ถูกต้องแล้วลาพิวด้าเนี่ยไม่โดนหยุดลง มันจะเดินหน้าไปสู่ความทำลายล้างแห่งมายา ฮะ เองเป็นใครตัวประกอบไม่ใช่เหรอ ร่างศพของ Resistance อ่านยากเว้ย เป็นคนเล่าเรื่องแท้ๆ แต่ว่ารับฟัง มากเกินไปแล้วนะเชเฮลาซาร์ แกคือ โอ้โห ตัวบ้าอะไรเนี่ย เฟนิกซ์นะครับผม พวกเรา น่าจะคุยกันเรียบร้อยแล้ว ความกลัวต่อความตาย ความโหดร้ายของการมีชีวิตที่จะนำพาสิ่งนั้นมา โอยาโอยะ เป็นเพราะเปลี่ยนรูปร่างหรือเปล่านะ แต่ว่าเสียงมันดูฟังดูโหดร้ายเหมือนในตำนานเลย แต่ว่าก็พูดปกติได้ไม่ใช่เหรอ นั่นน่ะเป็นเพราะว่าเข้าสิงร่างก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นหรือว่าเบื่อแล้ว แต่ว่ามันเข้าใจง่ายขึ้นก็ค่อยยังชั่วหน่อยเออจริง อย่างไรก็ตาม สมแล้วที่เป็นปีศาจไล่ความตายและการมีชีวิตไม่สามารถจัดการได้ง่ายๆจริงๆถึงแม้จะพูดซ้ำอีกก็เถอะแต่ปฏิกิริยาของเจ้านั่นมันตายอยู่ ทั้งร่างของมนุษย์ที่โดนสิงและก็เสาเทพมารเอง แต่ว่าในความจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่ มันแบบไม่เข้าใจเลยอะค่ะ ข้อหนึ่งบ้าน่ะข้อสองสิ่งที่ตายอยู่แล้วเนี่ยจะสามารถปราบได้เหรอนั่นสิ เฟนิกซ์ สหายเอ๋ย ผู้เข้าใจเอ๋ย ผู้หลีกหนีจากความมีชีวิตและความตายเอ๋ย ข้าได้บอกแล้ว ความตายหลากหลายที่ข้าประสบมา ความไม่ยุติธรรมทั้งหมด ข้าได้ยินแล้ว ความตายหลายครั้งที่เจ้าได้ประสบ ความไม่ยุติธรรมของทั้งหมด และ ข้าก็ได้บอกแล้ว ร่างกายที่ผ่าน การรับรู้ของมนุษย์ ร่างกาย ที่โดนเรียกว่าเทพมาร จุดจบก็ไปที่เดียวกับเจ้านั่นแหละ ดังนั้น มันเป็นความจริง ความหวังของข้านั้นคือความจริง คนที่มีหลายชีวิต ต้องมีหลายความตายนั้นน่ะมันผิดพลาด ใช่แล้ว มันน่าใช่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงไป ไม่ว่าเจ้าคนพวกนี้ จะคิดทำอะไร ความหวังของพวกเรา จะต้องมาถึงเป็นแน่ ถ้ายังมีข้าอยู่ ไม่สิ ถึงแม้ข้าจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตาม มีเพียงแค่ การหมุนเวียนปกติ เมืองมายาแห่งนี้ ก็จะมอบ ความล่มสลาย ให้แก่เมืองแห่งความจริง ไม่มีวิธีการที่จะหยุดได้ เทพมาร72เสาอย่างพวกเรา ที่จะทำให้ โลกมนุษย์สูญสลาย ด้วยจิตใจอันตั้งมั่นนั้นจะทำให้สำเร็จ ถึงแม้จะทำให้การเผาผลาญมนุษยชาตินั้นเป็นไปไม่ได้ แต่วิธีการนั้นยังมีอยู่นับไม่ถ้วน การสูญสลายของพลังเวทซ่อนเร้น เป็นความต้องการของเรา จงล่มสลายพร้อมกันกับการตกครั้งนี้ซะ เจ้าเหล่ามนุษย์ผู้น่ารังเกียจเอ๋ย ข้อหนึ่งมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก ข้อสองมันต้องมีวิธีการสิ มันต้องมีวิธี ฉันไม่ยอมปล่อยหรอก มันต้องมีวิธีการอยู่แล้ว ใช่แล้วครับ ต้องทำได้สิครับ แต่ว่าว่าแล้วอย่างน้อยนั่นน่ะ ก็ต้องทำการจัดการเทพมารตัวนั้นก่อน เรื่องแค่นั้นน่ะสำหรับพวกเจ้าก็เป็นไปไม่ได้ การที่เราเป็นตัวเรานั้นน่ะ ก็เป็นเหตุผลเพียงพอแล้วที่พวกเจ้าไม่สามารถจะกำจัดตัวเราได้ ช่างน่าเศร้านัก เชเฮราซาตเจ้าที่กำลังจะแตกสลายจงดูอยู่จางนั้นแล้วกันนะ ความตายและมีชีวิตของโลกนี้ ที่จะสูญสลายด้วยมายา ก่อนที่เจ้าจะได้ความตายอันน่ารังเกียจนั้น นั่นน่ะจะกลายเป็นความตายสุดท้ายของเจ้า อ้าว ก็ยังเป็นเสาอยู่ดี เสาเทพมารกำเนิดใหม่ เลเวลความอันตรายไม่อันตรายกว่าครั้งที่แล้วอีกค่ะ เมื่อกี้ยังจัดการไม่พออีกเหรอเนี่ย มันถึกเกินไปแล้ว แต่ว่าต้องสู้เท่านั้น ไม่มีวิธีการอื่น ไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตาม ผมเนี่ยยังไม่ใช่นักรบของอัศวินแดง แต่ว่าอยู่ในระหว่างที่รู้สึกตัวว่าจะกลายเป็นสิ่งนั้น แต่ถึงกระนั้น ถึงแม้จะเป็นแบบผิดบทบาทก็ตาม ผมในตอนเนี้ยจะใช้ทุกอย่าง วิธีจัดการเนี่ยต้องสู้ไปแล้วคอยตามหาสินะ อย่างไรก็ตาม นั่นน่ะ คือเป้าหมายที่พวกเราตามหาอยู่ สิ่งที่หลงเหลือจากเกเทีย ถ้าเกเทียตอนเนี้ยได้ยินแล้วก็มันคงแบบขึ้นหัวแน่ และบอกว่าไอ้เทพมาอย่างเงี้ยพวกเราไม่ต้องการหรอก ถึงแม้จะไม่ได้อยากจะเข้าข้างราชาเทพมารก็เถิด แต่ว่าในฐานะคู่มือที่เคยจัดการมาก่อนแล้ว อย่างน้อยเนี่ยเราต้องให้เกียรติขั้นต่ำกับมัน เพื่อปกป้องมนุษยชาติ คานเดียเนี่ยจะขอปฏิเสธเทพมารเฟนิกซ์จัดการมาเลย NatZilla จัง มีกัดด้วยอ่ะ โอ้แต่ HP 480,000เองนี่นา
戦闘か。なるべくは避けたい行為だが、
มีกัดทีหนึ่งนะครับผม
仕方あるまい。うん。ではこうしよう。うん。ではこうしよう。うん。ではこうしよう。
さあどうだ。さあどうだ。はい、いいのね。
ไปเดินไปเลยแล้วกัน
これは憎悪によって磨かれた我がラグロンドメント・デュヘイン。汝の道はすでに途絶えた。
โอ้
ええ、いいのね。どう？
โอ้โหย ดูเริ่มสงสารมันแล้วเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
すべての邪悪をここに。これは憎悪によって磨かれた我が玉、ラグロンドメント・デュヘイン。
Overkill ฟื้นขึ้นมาสิโอ้ฟื้นให้พี่เต็มเลยเหรอ
当てつけがましい少女。
เดี๋ยว ยิงเลยเหรอ ช้าเร็วเกินไปไหม เอาไล่ให้หายไปจ้ะจะทำอะไรจ้ะ โอ้ย ไม่เท่าไหร่นี่
仰せの通り。罠だ。罠だ。
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมีใกล้อีกอะ เดี๋ยวก่อนสิพี่ เมื่อกี้ไม่ใช่มีการ์ดอันเดียวเหรอ ลำบากตัวอีกแล้ว
次はないと思い。おじまど。うん、了解。うん。うん。もはや目覚めは必要あるまい。
เดี๋ยวมันจะยิงมาอีก turn ใช่ไหม
おじまど。
แล้ว โอเค ฮะ ช้าไปก็ไม่ทัน เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครได้นี่หว่า อยู่เฉยหนึ่ง turn ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ แล้วเอาไงดีกับชีวิต
はい、ええ、いいのよ。くらえ。汝の道はすでに途絶えた。
ช้าไปก็ยังโจมตีไม่ชนะอยู่ดีนี่หว่า
まだ倒れません。まだ倒れません。
さあどうだ。ええ、はい。どう？
貶めるは神秘と知の理。すべてが暴かれ、そして消える。
嫉妬の猛炎、羨望の猛炎。
โอ้ย จะรอดไหมเรา
報復の時はいいのね。これは憎悪によって磨かれた我が魂、ラグロンドメント・デュヘイ。
เฮ้ย
無駄にすぎる。
สู้ไงวะเนี่ย
こんなものでは終われぬのだ。
อ๋อโอเค โอเค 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 คือโทนได้แต่8เธอเหมือนกันเถอะ ก็ว่าแบบฟื้น HP เต็มตลอดเลยเนี่ยเอง โอเคครับผมก็ยังต่อสู้อีกรอบหนึ่ง การฟื้นคืนชีพ ไม่ใช่เวลาจะมาประทับใจเนี่ย